กลับมาอยู่ในช่วงสนทนาของหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมากันต่อนะครับ วันนี้แขกรับเชิญของผมนะครับ คุณหมอฆนัทครุธกุลท่านเป็นนายแพทย์ทางด้านหัวใจจากโรงพยาบาลรามา แต่ก็สวมบทบาทเป็นที่ปรึกษาของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสนชด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณหมอเมื่อช่วงที่แล้วเราได้คุยกันไปว่าความจริงแล้ว งานวิชาการของบ้านเราเนี่ยเหมือนกับเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นถ้าเทียบกับต่างประเทศเนี่ยเรายังทิ้งห่างเขาอยู่เยอะ
ใช่ครับ
แต่มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่คุณหมอเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ว่ามันมองมองเป็นนิชของตลาดเมืองไทยได้ เป็นสิ่งที่ต่างชาติคงไม่สนใจมาลงทุน เพราะมันอาจจะจำกัดแค่ตลาดในประเทศไทย
อ่าใช่ครับ
นี่เป็นช่องทางที่เราจะต่อยอดได้ อยากจะให้ขยายความตรงนี้ครับ
ครับคือมันมีบางอันที่เขาไม่ทำอย่างเช่น
ฮะ
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างกรณีที่ตรวจโรคโรคบางประเภทนะครับซึ่งเป็นโรคที่เจอในบ้านเราค่อนข้างเยอะก็จะมีบางบริษัทก็ทำเป็นชุดตรวจ
อืม อืม
โรคขึ้นมา
ครับ
ซึ่งแมทช์กับบ้านเราหรือบ้านเราเนี่ยมันมีนโยบายซึ่งจะต้องตรวจ
อือฮึ
เห็นไหมครับที่จะต้องตรวจไอฉี่สีม่วงจะต้องตรวจว่ามีสารเสพติดไหม
อืม อือฮึ
นะครับซึ่งจริงๆเป็นนโยบายที่ดีคือเป็นการป้องปรามแต่บ้านอื่นเขาอาจจะไม่มีตรวจไม่เป็นนโยบายของเขาเป็นนโยบายของบ้านเราถ้าจะรอต่างประเทศมีชุดตรวจเนี่ยราคาสูงมากเพราะว่าหนึ่งผลิตเขาน้อยแล้ววอลลุ่มน้อยแล้วต้นทุนเขาเนี่ยกว่าจะขนส่งอะไรมาน้อยคือบ้านเราเองก็ยังมีบางบริษัทนะฮะ
ครับ อืม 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 อืมอืม อือฮึ
ซึ่งผมก็ยกตัวอย่างนะบางบริษัทเนี่ยสามารถผลิตพัฒนาขึ้นมาเอง
อืม
ใช้ตรวจได้แล้วก็เป็นสิ่งที่บ้านเราก็ซื้อ
อืม
กันอยู่ตลาดในบ้านเราประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากบริษัทนี้นะครับ
ครับ อืมอืม
ซึ่งอาจจะไม่ขอเอ่ยชื่อบริษัทซึ่งเขาก็ทำนวัตกรรมอย่างเช่นชุดตรวจเอดส์จากน้ำลาย
อืมอืม
นะครับเพียงแต่ว่าด้วยกฎหมายปัจจุบันเนี่ยเราต้องตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องตรวจจากเลือดแต่เขาสามารถตรวจได้แล้วก็ส่วนใหญ่จะขายต่างประเทศนะครับถ้าขายในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะจะใช้เป็นจากเลือดนะอันนี้เป็นเป็นข้อกำหนดของเราแต่เขาก็ส่งขายซึ่งเข้าใจว่าใน
ครับ อืม อืม กลายเป็นกลายเป็นโบนัสอีกได้ส่งออกอีกนะฮะแทนที่ทีแรกเริ่มต้นนี่คือทำสำหรับตลาดในประเทศ
อ่าส่งออกอีก อ่าแต่ปรากฏว่าเขาก็มีปัญหาอยู่ซึ่งอันนี้เรื่องหนึ่งที่เราจะพยายามผลักดันก็คือบางครั้งเนี่ย
อืม
กฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขสมมุตินะครับอาจจะไม่กำหนดว่าการตรวจ
อือฮึ
ต้องใช้จากเลือด
อ๋อ
การจะไปแก้ยากก็พยายามคุยกันอยู่ว่าจะทำยังไงได้แต่ด้วยเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็คือทำเนี่ยใกล้เคียงคือผลความแม่นยำก็ไม่ต่างจากเลือดมาก
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งสามารถทดแทนได้แต่บ้านเราระเบียบยังไม่มีซึ่งก็คงจะต้องใช้เวลาแต่ก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็สามารถส่งขายปีหนึ่งหลายค่อนข้างเยอะนะต่างประเทศแล้วต่างประเทศเองมีแค่สองบริษัทก็บริษัทของคนไทยหนึ่งบริษัทบริษัทของต่างประเทศที่เขาทำขายอยู่
อืม อืมอืม อืม อือฮึ อืม
ซึ่งเราก็ตีตลาดหรือชุดตรวจไอสารเสพติด
อืม
เราก็พบว่าสารเสพติดเนี่ยตรวจไอสีสีม่วงอะไรนี้มีบริษัทที่ทำมีความแม่นยำสูง
อืม อืม อืม
สูงมากแล้วผลิตในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ก็จะมีบางบริษัทที่ตรวจโรคบางอย่างเช่นโรคในกุ้ง
อืม
ซึ่งเป็นโรคจากเชื้อไวรัสในบ้านเรา
ครับ
นึกออกไหมครับงั้นต่างประเทศมาเขาเอามาขายไม่ได้เพราะเขา
detect ไวรัสตัวนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
โดยเทคไม่ได้คือคือไวรัสนี้เขาไม่มีเขาไม่ได้ระบาดในในบ้านเขางั้นระบาดในบ้านเราเราก็
อา อา อืมอืม
พัฒนาขึ้นมาถ้าเราไม่ทำเราเกษตรกรไทยก็ตรวจไอ้ตัวนี้ไม่ได้เพราะต่างประเทศทำก็ราคาก็ต้องใช้แลบใหญ่ซึ่งราคาสูงมาก
อ๋อ ครับ
อันนี้เราก็เป็นช่องทางซึ่งเราสามารถที่จะแทรกเข้าไปได้
อืม
แต่ถามว่าใน อนาคตผมก็อยากให้บริษัทเนี่ยใหญ่ๆ
อืม
ผมก็มีโอกาสคุยกับทางบริษัทใหญ่ๆเหมือนกันนะครับซึ่งเขาก็มีพยายามทำอย่างเช่นบริษัท
ครับ อืม
เอส ซี จี
อืม
เขาก็บอกว่ามีงบปีหนึ่งหลายร้อยล้านแล้วก็ลงทุน
อือฮึ อืม
แล้วก็พบว่าจากที่เขาลงทุนในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี และนวัตกรรมเนี่ยพบว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
พบว่ารายได้ของเขาเนี่ยโกรธขึ้นประมาณไม่น้อยกว่าประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากนวัตกรรมใหม่ๆที่ลงทุนวิจัยไป และที่สำคัญไอ้พวกนี้คือมันสร้างมูลค่าให้กับบริษัทค่อนข้างมาก
อืม อืม
เพราะการแข่งขันในตลาดยังน้อย
ครับ
แล้วก็พวกนี้มันลงทุนแล้วมันบางครั้งนวัตกรรมบางอันมันลดต้นทุนการผลิตด้วย
อืม ครับ
นะ
ครับ แต่ทีนี้พอเราทำไปแล้วไปเจอสินค้าที่ต้องส่งออกอย่างนี้นะครับมันการยอมรับจากต่างประเทศ
ครับ
ถ้าเป็นนวัตกรรมที่มาจากประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะครับ
พอดีผมเป็นหมอนะครับเราต้องบอกว่า
ฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็สอบถามคุยกับผู้ประกอบการ หรือคนที่ทำพัฒนานวัตกรรมรวมทั้งนักวิจัยในบ้านเรา
ครับ
พบว่าขายเมืองนอกง่ายกว่าขายเมืองไทย
เอาเป็นซะงั้น <chuckles>
ใช่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเองเนี่ยตอนจะขึ้นทะเบียน
ฮะ
เราก็ไม่เคยขึ้นทะเบียนใหม่ ส่วนใหญ่วิธีการขึ้นทะเบียน อย.เองเนี่ย
ฮะ
ก็ถ้ามี อย.ของต่างประเทศ
อืม
ยู เอส เอฟ ดี เอ มาแล้วพอขึ้นเหมือนกับว่าโอเคสแตมป์มาระดับหนึ่ง
อืม อ
ก็ตรวจสือบเอกสารผ่าน
ม
แต่พอเอาของไทยไปขึ้น
อืม อืม
ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันต้องใช้เอกสารไอ้นี่พอไหมไม่แน่ใจ
ฮะ
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าบางทีขึ้นทะเบียนก็ยากกว่า
ครับ
พอการยอมรับพอของคนไทยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าคนไทยหลายๆอันที่ก่อนนั้นก็ประเภทแบบโฆษณา
อืมอา
ประเภทแบบประเภทแบบไปทำเสียไว้เยอะ พอของดีๆจริงพอเข้าไปก็เกิดปัญหา
ครับ อืมเราก็ไม่เชื่อของที่มาจากประเทศไทยเองอีกเอา
แต่พอต่างเราก็ไม่เชื่อเขา ซึ่งต่างจากต่างประเทศเขาก็จะมีหน่วยงานที่ตรวจสอบ
ครับ
ถ้าตรวจสอบผ่านการแข่งขันในตลาดเขาไม่สนใจว่ามาจากที่ไหนทุกอย่างเหมือนกัน
อืม อืม
คือเหมือนกับถ้ามีการรับรองผ่าน เอฟ ดี เอ ในประเทศนั้นๆ
อะฮะ
หรือผ่าน Certify อย่าง ซี อี Mark หรืออะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็เหมือนกัน แต่บ้านเราพอมาปุ๊บเราเองเนี่ยก็ไม่ค่อยแน่ใจกระบวนการตรวจสอบของเรา
อืม ครับ
พอหมอมาเองต้องเข้าใจว่าหมอเองเนี่ยต้องดูแลคนไข้
อืม อืม
ถ้าเกิดมันไม่แน่ใจหรือว่ามีปัญหาขึ้นมาก็อาจจะส่งผลเสียคนไข้ก็ต้องมีการตรวจสอบมาอะไร
อืม
ซึ่งก็ทำให้บริษัทที่ดีๆเนี่ย
อืม อืม
เสียเวลาหรือช้าหรือโอกาสการเข้าถึงตลาดขายเนี่ยค่อนข้างยาก
อืม ครับ ครับ แล้วเรามีการนำปัญหานี้ไปถกในสนชไหมครับว่าจะแก้ปัญหานี้กันยังไงอะครับผม
มีการ ใช่ครับมีการถกขึ้นมาแล้วก็พอดีเรื่องนี้เนี่ยหน่วยงานที่ดูแลอีกอันหนึ่งก็คือสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ
อะฮะ ฮะ
ซึ่งก็มีการนำเรื่องนี้คุยกัน
ครับ
แล้วก็พยายามจะปรับเปลี่ยนเรื่องกฎหมายในเรื่องของขึ้นทะเบียนรวมทั้งกฎหมายที่เกี่ยวกับสิทธิบัตร
อือฮึ
เพราะว่าสิทธิบัตรเนี่ยกลายเป็นไป protect ไปไปกีดกันบางอันของเราเองด้วย
อืม อืมคือเราคุ้มครองอยู่แหละ
นะครับ
แต่กว่าจะคุ้มครองเนี่ย
อ่า ใช่ครับมันมีกระบวนการอ่ากว่าจะขึ้นเช่นไปขอวันนี้เนี่ยกว่าจะได้อีก
หืดขึ้นคอเหมือนกันอืม
สองสาม ปี
อื้อฮือ
บางทีมันไม่ทันกับตลาด
อ
ซึ่งก็มีการคุยว่าจะทำยังไงรวมทั้งสิทธิ์ต่างๆซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับเอกชน
ืม อืม ครับ
มีการวิจัยหรือการพัฒนานวัตกรรมร่วมกับภาครัฐแต่พอภาครัฐจะส่งมอบให้เอกชน
อืม อืม
ก็ติดปัญหาเอ๊ะ ให้ได้ไหม
อืม
ให้แล้วผิดไหมการที่เอาของภาครัฐไปให้เอกชนเนี่ยเป็นยังไง
อืม อืมอืม
จะตกลงราคาเท่าไหร่
นั่นน่ะสิครับ
อันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องมีการคุยกัน
อืม
แต่ที่ผ่านมาก็พยายามเคลียร์กันเป็นเคสต่อเคสไป
ครับ
แต่ระยะยาวเนี่ยคงจะต้องเอาเรื่องนี้คุยกันอาจจะต้องมีการปรับกฎหมายบางอันเพื่อจะให้สอดคล้องแล้วก็ต้องทำโมเดลที่ชัดเจนขึ้น
ครับ อืม ครับ แต่ที่ผ่านมา สอง ปีเศษที่ว่าเป็นองค์กรมหาชนแล้วนะฮะ การทำงานของสนชที่เอาเอาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแพทย์ก็ได้ครับที่เราเห็นและจับต้องได้เลยว่านี่แหละคือนวัตกรรมที่มีผลกับคุณภาพชีวิตของผู้ที่เข้าไปใช้บริการ
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
ระบบสาธารณสุขบ้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างอะครับ
คือเป็นโครงการนะฮะออกมาค่อนข้างเยอะและเห็นชัดก็คืออย่างเช่นระบบเรื่องของโปรแกรมการจัดการโรงพยาบาลหลายๆแห่งก็จะมีบางบริษัทที่เข้ามาขอ
ฮะ ฮะ อืม ครับ
ต่อเนื่องก็ทำให้เกิดการพัฒนาซึ่งเป็นของคนไทยแทนที่จะเป็นของต่างประเทศ
อืม การจัดการหมายถึง management ในโรงพยาบาลเนี่ยแหละฮะ
พวกระบบเอช ไอ เอส ระบบ Hospital Information System ก็คือคล้ายๆกับไปตรวจจะต้องทำบัตร
ครับ อ่า
เข้าไปยังไงตามคิวตัวที่ซอฟต์แวร์ที่โรงพยาบาลก็มีบางบริษัทที่ทำแล้วก็ค่อนข้างจะขายแพร่หลาย
ตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ในโรงพยาบาล อืม อือฮึ
นะครับระบบในเรื่องของการชุดตรวจ
อืม
นะครับซึ่งซึ่งบางทีเราไม่รู้หรอกบริษัทไหนแต่มันซ่อนอยู่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำ
อืม อืม
สมุนไพรหลายๆอย่างเราก็มีการสนับสนุน
อืม อือฮึ
นะครับเช่นในโดยเฉพาะในเรื่องของไพร
อืม
นะครับซึ่งเอามาทำเป็นน้ำยา
อืม อืม
อ่าโทษทีนะเอามาทำเป็นครีมนวดครีมต่างๆหรือว่าใช้ในสกัดบางอันออกมาเป็นบำรุงผิว
อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็มีพวกยาหรือว่าสมุนไพรบางอันใช้ค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
นะครับมีการส่งเสริมแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากสองปีเราก็พยายามส่งเสริมและสนับสนุนเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์มันก็ยังขาดว่ามันเป็นเบี้ยหัวแตกมันก็ยังไม่มีพลัง
อืม อืม
ในถัดไปเนี่ยก็จะมีการรวมกลุ่มและตอนนี้เราก็อย่างเช่นการแพทย์เราก็ตั้งกลุ่มหนึ่งเรียกว่า Biomedical ก็คือทางชีวการแพทย์
อืม อือฮึ อือฮึ ครับ
ซึ่งจะดูแลในเรื่องของเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์โดยเฉพาะเน้นในเรื่องของเครื่องมือทางการแพทย์
อืม อือฮึ
แล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาเป็นคลัสเตอร์
ครับ
แล้วก็มีการรวมกันระหว่างบริษัทเล็กบริษัทใหญ่เพื่อให้มันเกิด การต่อเนื่องแล้วก็เกิดภาพ
อืม อืม
คือเราก็อยากให้เห็นภาพเหมือนซัมซุงพอบอกว่าซัมซุงมันก็ผลิตแล้วก็ขายเป็นบริษัทใหญ่ๆ
อืม อืม
แต่บริษัทซัมซุงเองอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีบริษัทลูกที่มา
อืม
supply ของเขาเราก็อยากให้เห็นภาพอย่างนี้ที่ผ่านมาทางนวัตกรรม
อืม อืม
เอ็น เอ มีหลายโครงการแต่ส่วนตัวที่ผมมองก็ยังมองว่ายังขาดการรวมพลังยังกระจายกันอยู่
อืม กระจายอยู่ อืม ครับ คือเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า เอ่อ นี่คือ คือ คือในแง่ของการสื่อสารกับ กับ กับสาธารณะนี่ผมว่ายัง ยัง ยังไม่ค่อยชัดเจน คือเราอาจจะสัมผัสแล้วว่า
อ่า
ว่านี่คือนวัตกรรม แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่านี่คือเป็น
ครับคือมันมีโครงการมีอยู่เพียงแต่ว่าผมมองว่าถ้าจะ Impact เนี่ยมันคงต้องมีการรวมเป็นกลุ่ม
ครับ
ใหญ่แล้วก็ทำออกมาเป็นทั้งกลุ่มเพื่อให้รู้ว่าอ๋อในในในกลุ่มนี้คือนวัตกรรมของคนไทยเป็นการรวมกลุ่มแล้วก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ได้เป็นคู่แข่งกัน
อืม อืมอืม อือฮึ อืม
ผมว่าอย่างนี้จะทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยโตขึ้นค่อนข้างมากครับ
ครับ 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 ใครเป็นคนกำหนด เอ่อ ทิศทางอะครับว่า อะ ปีนี้ต้องศึกษา
ครับ
งานทางด้านนี้เพื่อให้มีนวัตกรรมทางด้านนี้ออกมา ใครเป็นคนกำหนดครับเรื่องพวกนี้
ครับ คนกำหนดเนี่ยเป็นบอร์ดครับเป็นคณะกรรมการ
ฮะ
นะครับของ คณะกรรมการของสำนักงาน ซึ่งก็คือผู้ทรงคุณวุฒินะครับมีตัวแทนจากทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชน
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นจากในส่วนของภาคเอกชน
อืม อืม
เพื่อจะให้มากำหนดทิศทางว่าโอเค ตอนนี้ภาคธุรกิจของบ้านเรามีความพร้อมไปทางทางด้านนี้
อือฮึ
ถ้าในการส่งเสริมน่าจะเกียร์ไปทางด้านนี้ เพื่อจะทำให้
อืม
มันมีความสอดรับกันในระหว่างนโยบาย
ครับ
ไม่ใช่ภาครัฐก็ส่งเสริมอย่างหนึ่ง เอกชนก็ทำอย่างหนึ่ง
อืม อืม
พอลงทุนทางด้านการวิจัยไปแล้วแต่ไม่มีคนเอาผลงานเนี่ยไปใช้ประโยชน์งบประมาณต่างๆเนี่ยก็เสีย
อืม
แต่ถ้าเรารู้ว่าเอกชนเนี่ยเรามีความพร้อมหรือทิศทางนี้
อืม อือฮึ
เราจะได้สามารถสนับสนุนหรือว่าประสานงานให้ไปในทิศทางเดียวกันได้ครับ
อืม อือฮึอือฮึแล้วความโปร่งใสในการที่จะยกผลงานวิจัยเนี่ยให้กับเอกชนเนี่ยเขาเขาใช้ระบบไหนกันครับให้แค่แค่มาพิชกันเองว่าใครจะได้โปรเจกต์นี้ไปต่อยอดเงี้ยเหรอฮะหรือว่าไง
ครับ ครับคือ คงคงเป็นเรื่องซึ่งต้องมีการคุยกันนะครับซึ่งหลักการเนี่ยก็คือบอกว่าภาคเอกชนเนี่ยภาครัฐเนี่ยการถือสิทธิบัตรเนี่ยไม่มีประโยชน์เพราะถือเพราะการที่มีสิทธิบัตรเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม
สิทธิบัตรก็คือเครื่องมือที่จะป้องกันไม่ให้คนอื่นมาหาผลประโยชน์ทางด้านการค้าหรือเชิงพาณิชย์ได้
อือฮึอือฮึ
นึกออกใช่ไหมครับแล้วผมเองจะต้องจะต้องเอาธุรกิจไปทำเนี่ยเราก็ต้องมีสิทธิบัตรเพื่อกันว่าเอ้ยคนอื่นเนี่ยเราทำมาก่อนนะเราเป็นคนคิดนะคนอื่นจะทำ
อืม อืม protect ตัวเราเอง
ใช่เพราะฉะนั้นภาครัฐถือไม่ได้เมื่อภาครัฐไม่ได้ทำธุรกิจ
อืม
ไม่มีความจำเป็น
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องมีการโอนถ่ายไปให้ภาคเอกชน
อืม
ซึ่งขั้นตอนก็คือเน้นก็คือหนึ่งถ้าเป็นผลงานบางอันก็ภาคเอกชนไหนสนใจก็มีการมาซื้อ
อืม อือฮึ
ผลงานจ่ายเป็นค่าผลงาน ถ้ามีหลายเจ้าก็อาจจะมาคุยกัน
อืม อืมแข่งกัน
ซึ่งอาจจะแข่งกัน หรืออาจจะร่วมมือกันซื้อไปทั้งสองแล้วก็
อืม อืม
แบ่งแชร์กัน
ช่วยกันพัฒนาอืม
ใช่ครับเพื่อให้ง่าย ปัจจุบันเนี่ย ภาครัฐเนี่ยรู้ว่าเอกชนเนี่ยเอภาครัฐเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องถือ
ครับ
แต่ปัญหาเนี่ยจะตกลงผลประโยชน์ ถ้าเอกชนไปทำแล้วถ้ามีผลประโยชน์บ้างจะคืนกลับมาให้ภาครัฐเพื่อดำเนินการต่ออย่างไร
อืม อืม
อันนี้กำลังอยู่อยู่ที่คุยกัน ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติกำลังดำเนินการในเรื่องนี้อยู่
อืม ครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาปิดท้ายกันต่อนะครับกับคุณหมอฆนัทครุธกุลที่ปรึกษาสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติถึงทิศทางในอนาคตและความท้าทายที่รอสำนักงานแห่งนี้อยู่นะครับพักกันสักครู่หนึ่งครับ